สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาววลัยพร เวฬุดิตถ์ค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอินซอยเยวิทยาลัยค่ะ สำหรับข้าพเจ้านะคะ ความคิดเรื่องคนหุ่นยนต์อนาคตเนี่ย ข้าพเจ้าคิดว่าคนเราเนี่ยยังมีเอ่อคนเรามีทักษะมีความสามารถมากมาย สามารถคิดได้ทำอะไรได้หลายอย่างก็จริงค่ะ แต่ว่าทักษะของเราอ่ะก็ยังถูกเรียกว่าร่างกายของเราเนี่ยจำกัดไว้อยู่ เราไม่สามารถทนแดดทนร้อนได้นานๆหรือว่าเราก็ไม่สามารถทนสารเคมีได้ บางอย่างเราก็ได้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อลดข้อจำกัดลดขีดจำกัดของเรา แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการทำงานให้นะคะสำหรับข้าพเจ้าหุ่นยนต์มันก็มีประโยชน์สำหรับมนุษยชาติมากมายค่ะ สามารถลดขีดจำกัด แล้วก็เพิ่มความสามารถให้เรา แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่ว่าคนเราเนี่ยแบบยังถูกจำกัดไว้อยู่ค่ะ ต่อให้ตอนนี้โลกของเราเนี่ยมันมากมายไปด้วยการสื่อสารว่ามีการสื่อสารมากมายว่าแค่คลิกเดียวก็ติดต่อกันได้หมดทั้งโลกแล้วนะคะ แต่ว่าคือภาษาภาษาที่ใช้เป็นภาษาแม่ก็คือภาษาอังกฤษก็จริง แต่ว่าภาษาอีกมีอีกหลายล้านภาษาที่ว่ายังใช้อยู่ อย่างเช่นในภาษาไทยคนเราอะก็ยังประเทศไทยเราก็ยังใช้อยู่ค่ะ เพื่อนบางคนเนี่ยก็มีปัญหากันว่าเออเนี่ยภาษามันยากจังเรียนไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็แบบทำให้เขาเนี่ยทั้งๆที่เป็นคนเก่งแต่ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับใครได้หรือว่าแบบไม่สามารถที่จะเปิดโลกของตัวเองแล้วก็พัฒนาตนเองให้เท่ากับคนอื่นได้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายข้าพเจ้าก็เลยได้คิดว่าหุ่นยนต์เนี่ยสำหรับข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าคิดไว้เนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์แปลภาษาค่ะ เป็นหุ่นยนต์ที่เราเนี่ยพูดเข้าไปค่ะ แล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยจะแปลงสัญญาณเสียงให้กลายเป็นสัญญาณอักษรค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะแปลงสัญญาณอักษรเนี่ยให้กลายเป็นสัญญาณเสียงอีกทีหนึ่งได้ค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารได้กับชาวต่างชาติ แล้วก็สามารถใช้ได้มากมายหลากหลายภาษานะคะ ในการสื่อสารเป็นการลดขีดจำกัดของเราเนี่ยเป็นการเปิดโลกเป็นการทำให้โลกเนี่ยติดต่อกันได้มากขึ้นค่ะ ก็นอกจากว่าเครื่องนี้จะมีประโยชน์กับคนธรรมดาทั่วไปแล้วใช่ไหมก็ยังมีประโยชน์กับคนพิการด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อผู้พิการเนี่ยก็จะสามารถป้อนอักษรเข้าไปได้ค่ะ จากนั้นเครื่องเนี่ยก็จะทำการแปลเป็นภาษาออกมาค่ะเอ่อจะเปล่งเสียงออกมาเป็นภาษาแทนการพูดของเขาค่ะ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็มีชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ ค่ะสำหรับข้าพเจ้าค่ะก็ขอจบการนำเสนอหุ่นยนต์ของข้าพเจ้าเพียงเท่านี้ค่ะข้าพเจ้าก็หวังว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะมีหุ่นยนต์มีเทคโนโลยีใหม่ๆใช้ แล้วก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนผู้พิการหลายคนของเราได้ แล้วก็ทำให้โลกของเราเนี่ยสามารถก้าวไปควบคู่พร้อมกับเทคโนโลยี แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ